ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KRK Channel นะฮะวันนี้ผมมาได้เกม Minecraft ในไม่ได้เกม BedWar นั่นเองนะครับในเซิร์ฟของผมนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเคก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกล้งคนใน BedWar นะเออไม่ได้แกล้งนานแป๊บนึงกูหาห้องแป๊บนะครับโอเคก็ขอแจ้งกิจกรรมไปล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผมก็วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับมีการจัดการแข่งขัน BedWar นะครับชิงเงินรางวัลมูลค่า สี่พัน บาทกับของเมาส์จากแฟนเทคอีก สี่ อันนะครับผมนะฮะทีมผู้ชนะจะได้ไปเพียงแค่ลงทะเบียนทีมละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมก็หารกันคนละยี่สิบห้าได้ตังค์มา สี่พัน ก็แบ่งคนละพันอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดชนะนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์เว็บเว็บไซต์ของเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีบอร์ดขึ้นมาว่าจัดการแข่งขัน BedWar ก็ไปสมัครเอาแล้วกันนะไอ้ติ๊บทำอะไรติ๊บฮะนี่ ผมว่ามี game mode นะฮะโอ้โห นะนี่เซิร์ฟตัวเองมี game mode อยู่แล้วไอ้ห่าสวัสดีครับลุงสันดิษทำไมลุงสันดิษไม่มาสักทีฮะโอ้โหคนถามหารับใช้ลุงตายห่าแล้วเนี่ยฮะลุง ลุงไปอยู่ไหนครับทำไมลุงไม่ลงคลิปมึงอะไม่ลงไอ้ห่าแชมป์เออเออว่ะใช่ผมไม่ได้ลงนี่ทำอะไรฮะฮะเพื่อนมึงทำอะไร โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือฟาร์มของเหรอฮะโอ้โหระดับกูไม่ต้องฟาร์มนี่กูมีให้แป๊บแป๊บเฮ้โอ้โหเอาเพชรไป เพ <laughs> ชรเพชรใน BedWar ผมไม่ไม่มีค่าอะไรเลยนะใช่ไหมมันไม่มีอะไรแลกเป็นเพชรนี่ใช่ไหมเออจริงด้วย <laughs> ยืนนิ่งอ่ะเอาเอาเอาเหล็กไปเอาเหล็กไปนี่ไอ้เพื่อนนี่ไอ้เพื่อนนี่เอาไปไอ้เพื่อนติ๊บมึงต้องเอาทองไปเพื่อน นะอยู่กับ KRK ไม่มีอดอยากบอกเลย เอ้าอะไรทำหาอะไรกันมาเดี๋ยวเราจะต้องไปคุมเตียงก่อนนะครับเตียงของผมนี่ผมบอกเลย <laughs> คือคุมด้วย bedrock อะครับเออนะฮะ เออคุมด้วย bedrock ลอง มึงลองมาขุดดูมึงขุดได้ไหมอ่านี่ <laughs> โอเค โอ้ปิดแค่นี้ครับไม่มีใครกล้าแล้วเหรอครับเชื่อผมดิทับวีนะฮะไม่มีใครเห็นกูแน่นอนมันก็จะเห็นแบบว่าบล็อกแม่งค่อยๆต่อมาเรื่อยๆนะแต่ไม่มีคนต่อเอาดิ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนติ๊บมาเลยเพื่อนติ๊บ <laughs> เฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมากูต่อยอ่ะกูต่อยตกอ่ะ <laughs> โอ้โหเพื่อนติ๊บกูยิงว่ะโอ้โหเอาละเอาละโอ้โหเดี๋ยวสีสีน้ำเงินสีน้ำเงินกำลังต่อครับกำลังต่อทางเดี๋ยวผมโดน combo ครับโดน combo ครับชึบชึบชึบงงดิงงดิพี่ <laughs> งงไปดิงงไปดิตีไปดิเอาหาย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 หนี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 ไปดิตีตกตีตกตีตก <laughs> โอ้โห โอ้โหตีตกกันตายหมดเลยโอเคก็กูจะตีมึงตก <laughs> เอาดิเอาดินะนี่เอาดิชึบชับชับ โอ้ล่วง <laughs> ล่วงล่วงตีตกตีตกตีตก สีอะไรไปวะ อ้าวเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยสีกูเอ้ยสีผมแตกได้ไงวะ เฮ้ย what the fuck เดี๋ยว สีผมแตกได้ไง เฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยได้เหรอโอ้มือมันโหถึงไอ้บ้า มึงโหดไปแล้วนะมึงโหดไปแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะลองหนไปอย่างเงี้ยแหละครับนะครับเป็นคนไม่มีตัวตนในสังคมเดี๋ยวเราจะยิงธนูแล้วกันนะครับเออยิงธนูแบบกากๆเลยใครข้ามมากูยิงหมด <laughs> ใครข้ามมายิงหมดเดี๋ยวระเบิดน่าจะใช้ได้นะครับ เออได้ดิเออ ได้อยู่แล้ว มองไม่เห็น ยิงไปเด้ยิงไปเด้งงครับงงเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นมาเพื่อนใครยิงกู โอ้เดี๋ยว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 ติดไฟติดไฟข้างบนเอาตายห่าครับโอ้มีไฟลอยด้วยเซิร์ฟกูเป็นเซิร์ฟหาเลยวะเนี่ยโอ้เซิร์ฟ bug ครับผมเนี่ยไม่ดีไม่ดีชึบนี่ยิง <laughs> ยิงตกตายไปเด้ใช่ไหมลุงสนิทอ่ะทำไมลุงกูมีเยอะจังวะโอ้มีสี่ที่สามที่ เอาอะไรไอ้พ่อหนุ่ม อ๋ออ๋อลุงเป็นตัวแรกเหรอ ใช่อะดิโอ้อยู่กันมาอยู่มาเป็นปีแล้วไม่รู้เหรอ ผมเพิ่งรู้ครับว่าลุงเป็นตัวแรกแรกของเอ้ยโอ้โหมีการตีกันตกครับผมเดี๋ยวผมยิงยิงยิงดัก ยิงมาได้เอ้ยกูอ่ะสีเหลืองอ่ะเพื่อนอ่ะเออ <laughs> ตกตายเองซะงั้นอ้าวเพื่อนเป็นไรเพื่อนโดนอะไรมา <laughs> เฮ้ยมองเห็นกูเหรออะไร เฮ้ยเดี๋ยวว่าแต่อ๋อกำลังแบบว่ามองไงว่าธนูมาจากทางไหนใช่ไหมก็เลยรู้ว่าผมอยู่ที่แถวแถวนี้แถวนี้แถวนี้ยิงมาเด้ยิงมาเด้ยิงมาเด้จิอะไร โอ้กะจะยิงตกซะหน่อยเฮ้ยผมอยากเล่นแบบว่าซูโม่อะครับซูโม่ซูโม่เป็นดาบนี่ไงซูโม่ยังไงมาดูกันนะครับดู <laughs> กระเด็นตกอ่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยก็ตีเป็นลูกปิงปองเลย <laughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยมาเด้มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่ <laughs> ล่วงล่วงล่วงเห็นแต่ชื่อโอ้โหกะจะมากะจะมาสู้ KRK หยุด <laughs> เอางงเอางง เฮ้ยเกมมันบั๊กป่ะวะเพื่อนเฮ้ยทำไมกูนี่อ๋อตัวนี้เหรอกระกระทืบกระทืบ นะครับกระทืบมาต่อครับโอ้อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะในนี้ อะไรมึงจะขุดมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไรสีเหลืองฮะจะทำอะไรสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองช่วยละ เอ้ยขึ้นไปเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยสีเหลืองเองนายไปไฟกับสีแดงก่อนนะสีแดง เหมือนไม่เข็ดอะครับเหมือนไม่เข็ดอะครับ โอ้โห โคตรไกลโอ้ตีโคตรใจ อะไรอะครับอะไรอะครับ เอาเอ้ยอ๋อมันมองเห็นผมเป็นแอดมินนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ไม่เข็ดอะครับ ไม่เข็ดอะครับเฮ้ยผมว่าผมทับคิวฆ่าแม่งเลยว่ะทับคิว ทับคิวแล้วก็ปิ้นมา <laughs> ตายเรื่อยๆอะครับ ตายเรื่อยๆอะครับ อุ้ยตาย อุ้ย เพื่อนมึงเป็นไรเพื่อนโอ้เพื่อนอ้าวหลุดหลุดหรือหรือตายไม่พบผู้เล่น <laughs> ไม่ไม่ขอตะเกมอะ ตาต่อไปก็เธอแล้วนะเธอต้องโดนชูดแบบ <laughs> โดนชูด เอาสีแดงเอาสีแดงเอาสีแดงหายไปไหนหมดวะโอ้ตาย สีแดงออกกันหมดแล้วอะครับ มาเลยอะครับ ไอ้เหี้ย กูทำไมเกรียนแต่ว่าโอ้โหคนที่เกรียนที่สุดในประเทศไทยน่าจะเป็นผมแล้วแหละจริงๆแม่ง นะ คือเขาเล่นธรรมดาแม่ง กูนี่มาเกรียน <laughs> BedWar เขาให้เล่นกันเพื่อแบบว่าเป็นการฝึกฝนความสามารถในการ พี วี พี เว้ยนี่กูมี BedWar ไว้เพื่อแกล้งเลยไหมเนี่ยไผ่ใครจะเล่นเซิร์ฟบ้างไหมเนี่ยไม่มีแล้วมีแอดมินเกรียน ไม่ใช่แอดมินด้วยนะเจ้าของเซิร์ฟเกรียนเฮียแอดมินไม่ว่าเจ้าของเซิร์ฟเกรียนนี่คืออะไร ตาย <laughs> โดนชุดชุดไปดิโอ้โห เป็นไงไอ้คำว่าชุดนี่มาจากไอ้เบเบดนะครับไปเดี๋ยวผมจะทุบแล้วนะครับ ชุดนี่ชุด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 เบสชุดเตียงมามึงตายกันหมดแน่บอกเลยเหลือสองตัวสุดท้ายมามาดูกันว่าใครจะชนะไม่ต้องบอกก็รู้ไอ้เหี้ยอะไรแอบแอบทำไม ชุด <laughs> เอาโหชุดละล่อเถยโอ้โหไม่กอดครับ ไม่กอดอะครับไม่กอดอะครับ เอาล่วงเองอันนี้ล่วงเองนะครับมีรูนะครับในรูมีรูไหนวะมีไหมมีไหม มีอีกปะมีอีกปะ เฮ้ยอยู่นู่นโอ้โห อยู่ในฐานนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นการอำลาชุดครั้งสุดท้ายโก ชุด <laughs> กูชนะ กูชนะยินดีด้วยกูชนะโอ้โหสิบสองนาที นะครับผมก็อย่าลืมไปสมัครการแข่งขัน BedWar กันนะครับผมนะฮะหมดเขตวันที่ยี่สิบนี้เท่านั้นจัดมาเลยหนึ่งทีมคือสี่คนนะครับก็คนคนละยี่สิบห้าบาทนะครับหรือว่าหนึ่งทีมก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่าลืมมาลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับผมต้องการให้คนเข้ามาแข่งขันกันเยอะๆนะครับจะได้จัดอีกเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนหรือทุกอาทิตย์เลยก็ว่าไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ อ่ะพูดหน่อยก็ได้ skin เท่ไหม